จังหวัดนครปฐมนับเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีคาเฟ่สวยๆอยู่หลายแห่ง และหนึ่งในนั้นก็คือแซบนัวศาลายา ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่กลางทุ่งนา มีบรรยากาศให้นั่งอยู่ริมน้ำในบรรยากาศเย็นสบายนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะ เยอะมากๆเลยฮะ แต่ว่าในวันที่ผมไปนั้นมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทุกมุมมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ และสำหรับอาหารของที่นี่นะครับ ต้องขอชมว่า รสชาติจัดจ้านสมกับชื่อแซบนัวนะครับ และราคาก็ไม่แพงด้วย เหมาะสมกับบรรยากาศ วันนี้ก็เลยลองสั่งอาหารมาชิมกัน ก็มีกุ้งเผา 1 กิโล หอยแครงลวก ส้มตำ และหมูสะเต๊ะ ซึ่งก็ยังมีอีกหลายเมนูที่น่าทานนะครับ แต่กลัวจะทานไม่หมด ก็เลยลองสั่งมาชิมกันดูแค่นี้ก่อน แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ รสชาติอร่อยจริงๆ โดยเฉพาะน้ำจิ้มรสแซ่บถึงใจ และก็พนักงานให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ หลังจากทานเสร็จก็เดินชมบรรยากาศภายในกันสักหน่อยครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ตกแต่งได้สวยงามมาก เป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคบ้านกลางทุ่งที่น่าอยู่มากๆครับ บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย แถมขากลับก็ยังมีของฝากให้ซื้อติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วย หากท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสผ่านมาทางศาลายาจังหวัดนครปฐม ก็ลองปักหมุดแวะมาที่นี่ดูนะครับ ที่แซบนัวศาลายา ราคาและความอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ